ยังมีต่อค่ะ ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วย ใดๆคือบุ๋มชอบมากเลย ชอบอะไร ชอบตอนที่เขายกกัน เด้าบนอากาศเนี่ยทุกคน ไปไปโอดิโอ ผู้แบกกระสอบข้าวได้ แต่เปิดขวดน้ำไม่ได้เนี่ย ยกสูงมากตัวปลิวค่ะ ส่วนธนดล ผู้แบกกระสอบข้าวไม่ได้ แต่เปิดขวดน้ำได้เนี่ย คือ เลยเข่าขึ้นมานิดเดียว ฉันว่าลูกฉันไหมเนี่ย ไม่หรอกโน ไม่นะ ไม่ได้ว่านะ อันนี้เขาสลับกันหรือยังไงทุกคนว่าด้วยเรื่องเหม็นเนาะ เขาบอกว่าเหม็นขี้มงขี้หมาอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเหมือนกับว่าตอนจบอะพี่ พี่อะไรที่เป็นเอ่อ คนดูแล เรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แกบอกว่าเหมือนกับว่าเป็นยางไม้ ไม่ได้ไม่ใช่ขี้หมาค่ะ เป็นยางไม้อะไรอย่างเงี้ย เออบุ๋มยังชอบเลย ชอบอยู่เลยไอ้ไอ้เรื่องยกกระโดดเดาเนี่ยคือแบบแล้วไม่คิดว่า นุกจะยกปายด้วยไง ด้วยผู้หญิงอะเนอะจับตรงบั้นท้ายอะไรอย่างเงี้ย จับตรงก้น จับตรงตูดอย่างเงี้ย มันก็นิดนึงอะเนาะเราก็ผู้หญิงผู้ชายอะ แต่ธนดลกับไปไปโอดิโอทำได้จ้ะ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ค่ะ บอกเลย อืม น่ารัก เอ็นดูอะ ปายพวกแบกกระสอบข้าวได้ แต่ยก แต่เปิดขวดน้ำไม่ได้เนี่ยคือแบบเก่งจริงๆ ยกธนดลขึ้นแบบว่าสูงมาก น่ารัก น่ารักทั้งคู่
ช้างมึงได้กินบ่ ตอบดีๆเด้อไปน้ำกัน นั่นนั่นไม่เลยไม่เลย ไม่เลย
ตอนนี้เริ่มหอม
เออเอารีบๆย่างเยอะๆนะครับย่างเยอะๆมันจะได้กบกินขี่หมาครับ เมนนี่หลีเมนนี่ข่อยก้มดุมแล้วเนี่ย กูหูแล้ว
เป็นยัง
เป็นหำกู
อีกหนึ่งครั้ง
โอ้ย
โอ้ย
อยากบอกยังก็บอกไว้นะ
คันคันสิเหม็นปานนี้เนี่ยบ่แม่นบ่อาบน้ำแต่ถึงดอยบ่เลย
โอ้ย โอ้ยเบาเรื่องดอยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเกิดมันช็อกตายเลย
ทำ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 
แตมแตม
ทำทำท
มึงถามก่อนว่าเขาเป็นขี่หมาบ่เข้ามาเนี่ย
พี่เหม็นขี้หมาไหม
อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
เขาไม่ฟังเลย
ไอ้เต้ากลับมาก่อน
โอ้ย มาแต่ขายแต่เนาะหูบ่มาแต่เนาะ
โต๊ะอะไรนะสี่สิบแปดสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
มาแต่ขายเบียร์แต่เนาะหูบ่มานํบ่เนาะ
เอ้าทุกคนดู
อ่ะ
อ๋อเขารีบไปเอาน้ำแข็งให้
โอ้ยน่ารัก
มัน บินบินเก็บเงินหรือเปล่าวะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
บินบินเก็บเงินหรือเปล่า
อะไรนะ เก็บเงินไหมนี่ เหรอ อะไรอะไรอะไรนี่ ใช้เออ เก็บเงินไม่เก็บไม่ไม่ได้เก็บใช่ไหมไม่ไม่เก็บน่ารัก
โต๊ะสิบเจ็ด สิบเจ็ดกับยี่สิบสี่
เออไม่ต้องรีบหรอกลูก เอฟ ซี เราใจดี
สายเหนือหนึ่งเท้า
เอฟ ซี ไม่ด่าผู้หญิงหรอก
โต๊ะยี่สิบสี่
ตัวยี่สิบสี่หนึ่งเท้าซ้ายเหนืออะไรเนี่ยอะไรอะไรหนึ่งหนึ่งอะไรนี่
หนึ่งเท้า
หนึ่งเท้าอ๋อหนึ่งเท้า
โอโอเค
ขอบคุณมากๆนะครับเออ
Thank you thank you thank you so much
thank you thank you มามามาไว้ เท่ เอฟ ซี เอ้ยเท่นักดนตรีกินไอ้เอานี่
ไม่ตอนนี้ตอนนี้
อืม เอาเลยเอาเลยนั่นละ
ตอนนี้ลดระบบผมนะ จะเอาอุปกรณ์เครื่องดนตรีออกไปหมดแล้ว
ทำไมฮะ
ผมจะเอาเบียร์ไปใส่ไว้ให้เต็ม ทุบทำลายสถิติ
เยอะมากล่าสุดได้อันบอกว่านักดนตรีนั่งรถทัวร์กลับได้ไหมจะเอาเบียร์ครับ
เห็นไหมล่ะ โอ้ยอย่างนี้แหละ
ครับครับเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยคอยเออโอ้ ตายตายตายสองกษัตริย์กูหักแท้แท้มา ครับเอาน้ำเอาน้ำเน่าเลยนี่อืม แล้วจะให้เบิ้ลเดี๋ยวให้เบิ้ลสองแก้วเดี๋ยวนั่นเบิ้ลสองแก้วเดี๋ยวนั่นอ่าชัดเจน ขอบคุณครับครับ เราหายมากันขอบคุณครับ <laughs> ไปอะไร เมื่อหน้ามีโอกาสดีโชมาขอแก้วตาน้องคนดี โอ้ยเอ็มซีบอกกล้าเลย เฮ้ย เฮ้ย
น่ากลัวมาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเยอะกว่านั้น